สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับจะพาทุกคนครับมาที่กรุงโซลฮะจะพาทุกคนครับมาเที่ยวครับ อิแทวอนนะครับเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่โด่งดังครับแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับช่วงนั้นนะฮะเข้าไปสร้างหนังครับนั่งหนังซีรีส์เกาหลีฮะที่โด่งดังครับเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะครับ location ครับก็จะเป็นแถวซอยแถว อิแทวอนแห่งนี้นะครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับมาครับพามาฮะอันนี้ก็คือถนนใหญ่ครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปด้านในเลยครับเข้าไปแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ร้านอาหารผับบาร์ครับของเกาหลีครับวัฒนธรรมเกาหลีครับที่กลมกลืนกับนานาชาติได้ดีมากๆเลยครับเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับจากซีรีส์เกาหลีที่โด่งดังครับแล้วจนกระทั่งครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับวันฮาโลวีนครับผู้คนที่รู้จักกับอิแทวอนครับจากหนังซีรีส์เกาหลีนะครับก็เข้ามาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยครับมากมายมหาศาลครับก็ว่าได้นะครับเขาจัดงานฮาโลวีนครับ เป็นซอยครับซอยแคบๆครับประมาณสามเมตรนะครับเป็นร้านอาหารเป็นตึกรามบ้านช่องครับณสถานที่แห่งนี้นะถนนเขาจะลาบลาบเขาจะไม่ลาบนะครับเขาจะเป็นทางลาดลงไปครับ เกาหลีจะเป็นเขานะครับไม่ใช่เป็นลาดเหมือนอย่างทางลาบๆเหมือนอย่างที่ประเทศไทยนะครับ เกาหลีจะเป็นเนินเขาบ้างสลับกันฮะอันนี้ก็คือบรรยากาศครับอันนี้พี่วุฒิกำลังเดินลงไปนะครับเขามีทางเดินเดินลงก็คือทางลาบๆครับและเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าครับเขาจัดงานฮาโลวีนครับฮาโลวีนครับทำให้คนก็แห่กันไปเยอะแยะนะครับเกิดการเหยียบเบียดกันตายครับจำนวนมากจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับนี่คือ อิแทวอนครับและก็มีคนไทยครับที่ไปเที่ยวครับก็ไป ก็เข้าไปเที่ยวงานกับเขาด้วยครับก็เหยียบกันตายถูกเขาเหยียบตายก็หลายคนเหมือนกันครับ ทัศนียภาพหรือภูมิภูมิทัศน์แถวนี้นะครับมันเป็นตอกซอกซอยครับมันไม่กว้างนะครับแล้วคิดดูครับคนเข้าไปเยอะแยะเนี่ยมันก็อันตรายใช่ไหมครับเวลาเกิดคนไหนล้มฮะที่มันลาบคนไหนล้มก็เดินไปก็เฮโลล้มลงไปหมดครับอันนี้พี่วุฒิเข้ามาทาน หมูเกาหลีครับหมูย่างเกาหลีที่นี่เป็นหมูท่อนๆนะครับไม่ใช่เป็นหมูแบนๆอย่างประเทศไทยนะครับ อร่อยครับอร่อยครับร้านนี้ครับอร่อยจริงๆเลยก็พามาดูครับเพื่อเป็น guideline นะครับว่า อิแทวอนนี่มันเป็นลักษณะไหนครับมันเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วกันฮะแหล่งช้อปปิ้งที่ผู้คนนิยมเข้ามาฮะเข้ามาดื่มมากินแล้วก็มาซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมมีสารพัดเลยครับเกาหลีเกาหลีสารพัดเลย ส่วนมากผู้หญิงครับเครื่องสำอางเอ่ยเสื้อผ้าอาภรณ์ หมวกผมเครื่องประดับเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่พี่วุฒิก็พาเข้ามาเลยฮะ อิแทวอนนะครับจะได้รู้จักครับ อิแทวอนมันคืออะไรก็นี่ ก็เอามาให้เป็น guideline ครับคือเป็นย่าน ช้อปปิ้งชื่อดังของเกาหลีแล้วกันครับตามอย่างที่ซีรีส์ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรื่องอะไรฮะเรื่องเอ๊ะเดี๋ยวพี่วุฒิพอจำได้เรื่องธุรกิจปิดเกมแค้นนะครับ หนังซีรีส์เรื่องนี้ดังมากๆเลยครับธุรกิจปิดเกมแค้น เขาก็มีชื่อเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยแต่พี่วุฒิจำไม่ได้ครับรู้จักแต่ชื่อภาษาไทยครับนี่คือ อิแทวอนครับวันนี้กราบสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม